ครับก็ มาอัปเดตให้ดูนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็ก่องานก่อกำแพงหินนะครับ ที่ บ่อตกปลา VIP 999 นะครับบ่อวินนะครับซอยอมตะซิตี้นะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ในแต่ละวันนะครับวันนี้ก็วันที่ 26 นะครับ เดือน 3 68 นะครับ ก็มาอัปเดตความคืบหน้านะครับ ในแต่ละวันนะครับ ก็เป็นงานก่อกำแพงหินนะครับกันดินนะครับ สูงรวมรากฐานนะครับที่ 3 เมตรฝ่าๆนะครับตอนนี้ โดยเสริมเหล็ก DB เหล็กข้ออ้อย DB 20 มิลทุกระยะเมตร 20 เซนนะครับ ก็ใส่เหล็กคาดนอนนะครับ เหล็ก DB 12 ทุกระยะ 50 เซนครับก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงเป็นหลักนะครับตอนนี้นะครับ ความยาวนะครับ รอบบ่อนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ตก 150 เมตรนะครับ สเต็ปล่างนะครับ ด้านบนนะครับก็เป็นหินทั้งโครงการครับ โครงการนี้ก็บ่อตกปลานี้ก็ น่าประมาณ 4 เดือนนะครับ 4-5 เดือนก็น่าจะจบอยู่นะครับบ่อนี้นะครับ งานค่อนข้างมากนะครับ ประมาณ 3-4 พันตารางเมตรนะครับตอนนี้ ก็จะมีทั้งบันไดหินกำแพงหินกันดินนะครับ ปู หินนะครับ เป็นปูพื้นนะครับ เป็นทางเดินนะครับ รอบบ่อนะครับ ก็มาอัปเดตให้ได้รับชมกันนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกนะครับ ในการทำกำแพงหินรั้วหินของท่านนะครับ งานดีงานไวครับ งานแข็งแรงต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ การันตีนะครับ เรื่องความแข็งแรง 100% นะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูกันนะครับ จนฝางานจะเสร็จนะครับ ครับความหนานะครับของรากฐานนะครับ วันนี้ เราจะฟางที่ 1 เมตรนะครับ รากฐานนะครับเมตรฝ่านะครับ แล้วก็ก่อนะครับ อยู่ที่ 70 นะครับ จะเน้นเรื่องความแข็งแรงนะครับ เป็นหลักนะครับ เราก็จะใช้เป็นปูนนะครับปอร์ตแลนด์นะครับ ในการ ก่อกำแพงหินนะครับ จะเน้นเรื่องความแข็งแรงนะครับ แข็งแรงด้วยสวยด้วยนะครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูกันนะครับ จนฝากงานจะเสร็จนะครับ ครับก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ